เยียวยาข้าราชการเราผูกพันสะดุด บิ๊กตู่เห็นใจแต่ช่วยประชาชนก่อน วันที่ 23 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ว่าที่ประชุมครม.ได้อนุมัติมาตรการด้านการท่องเที่ยวต่างๆเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 เดี๋ยวทางโฆษกจะให้รายละเอียดกำหนดเวลาต่างๆทั้งนี้ในส่วนของโครงการเราผูกพันเพื่อเยียวยาข้าราชการชั้นผู้น้อยนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังก่อนเราต้องดูก่อนเห็นใจจริงๆเห็นใจข้าราชการแต่อย่างว่านะเขามีเงินเดือนก็ลำบากเหมือนกันเดี๋ยวคอยดูว่าจะทำอย่างไรได้สิ่งที่เราต้องการคือการหมุนเวียนเศรษฐกิจสิ่งที่เรามองอย่างไรก็ตามเราต้องดูแลประชาชนให้มากที่สุดขอร้องต้องทำความเข้าใจกับข้าราชการใช่ว่ารัฐบาลไม่ห่วงใยแต่นี่เป็นเรื่องการเยียวยามีรายงานว่าสำหรับโครงการเราผูกพันเยียวยาข้าราชการกำหนดแนวทางในเบื้องต้นเยียวยาข้าราชการ 4,000 บาทกลุ่มข้าราชการชั้นผู้น้อยมีเงินเดือนใกล้เคียงกับค่าตอบแทนค่าแรงขั้นต่ำเดือนละ 15,000 บาททั้งกลุ่มข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจลูกจ้างหน่วยราชการทั้งชั่วคราวและประจำพนักงานราชการตามสัญญาจ้างรายได้ต่ำราว 200,000 คนขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com